ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง 4 สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก แอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
คุณรัศมีแขมีปัญหาเรื่องของ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สายตายาว
ใช่ค่ะ คือมองตัวเล็กๆไม่เห็น ก็เลยไปตัดแว่นค่ะ
อ่ะแล้วมันรู้สึกว่ามันผิดปกติมากขึ้นไป จากตรงนั้นยังไงฮะ
ก็แว่นอันเดิมก็ใส่มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ก่อนที่จะมารู้จักงานวิจัยแอปโก้เนี่ย
ครับ
ได้คุยกับลูกไว้ว่าเอ๊ะเหมือนแว่นอันเก่ามันมองแล้วมันไม่ชัด ก็คิดว่าจะไปตัดแว่นอันใหม่
อืม คือเลนส์เนี่ยมันไม่เสื่อมหรอกแต่เราเนี่ยเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า10 ปีแล้ว
อ่าเสร็จแล้วก็
ค่ะ
จะไปตัดแว่นใหม่
ค่ะ
เสร็จแล้วยังไงฮะ
ก็พอดีเพื่อน <chuckles> เพื่อน พามารู้จักงานวิจัยแอปโก้
อ๋อ อ่าฮะ
ก็ได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เมื่อวันที่2 ตุลา
ครับ
ก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็
ซึ่งก็เป็นช่วงที่เราได้งานวิจัยชิ้นนี้ออกมา
ดี ใช่ค่ะงานวิจัยแอปโก้ค่ะ
นะครับ อืมอืมแล้วยังไงครับได้ทดลอง
ก็ตั้งแต่วันที่2 ตุลา
อืม
รู้สึกว่าดีขึ้น ตาใสขึ้นแล้วก็เอ๊ะทำไมมองตัวเล็กๆเห็น
อืม
พอด
ใส่แว่นด้วยป่ะฮะใส่แว่นอันเดิมป่ะฮะ
ี ไม่ อันเดิมค่ะ
อ่าอันเดิมยังใส่อยู่
คือเมื่อก่อน จะติดแว่นคือไปไหนต้องมองกระเป๋าก่อนว่ามีแว่นไหมเพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกไม่มีแว่นมันก็จะ
อ่า ทำอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะมันน่ารำคาญ
อื ม คือมันเป็นเหมือนเป็นอุปกรณ์ประจำตัว
คือต้องพกแว่นเรื่อยๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆอะนะฮะเออ
ใช่ค่ะ
คือนอกจากโทรศัพท์มือถือแล้วนะต้องมีแว่นตาอีกนะอ่ะเสร็จแล้วก็ได้ลองทดสอบดูเรื่อง
ใช่ค่ะ ก็
เกี่ยวกับสายตาเกี่ยวกับดวงตาแล้ว
ค่ะ
รู้สึกใสขึ้นตาใสขึ้น
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นกี่วันถึงรู้สึกว่าเห็นผลความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
12 วันค่ะ
อืมเร็วนะฮะถือว่าเร็วมากเออ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ไม่ได้พกแว่นละ
ฮะ
แล้วก็มาดูก็ยังตอนแรกก็งงๆนะคะ
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงเร็วขนาดนั้นแล้วก็มาดูที่บอร์ดก็อ่านได้ก็ไม่พกแว่นแล้วตอนนี้
อ๋อ
ก็คือชีวิตดีขึ้น
คือพูดง่ายๆว่า
คือมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ไม่ต้องใส่แว่นก็สามารถดำเนินชีวิตได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้อ๋อ
เราสบายขึ้นชีวิตดีขึ้น
ครับ อืมอืม
คือไม่วิตกกังวลว่าแว่นอยู่ไหนต้องพกแว่น
ไม่สงสัยเหรออาจารย์พิเชษฐ์เอาอะไรให้กินเนี่ย
ตอนแรกสงสัยค่ะ
เออ
แต่พอเป็นผลอย่างนี้ใช่ไหมคะทำให้เราเข้ามาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มขึ้นจากอาจารย์ดร.พิเชษฐ์
อื มอืมอืม พอเข้าใจหลักการมันก็มาค้นคว้าเพิ่มเติม
ที่มีการบรรยาย ค่ะ ใช่ค่ะก็เข้าใจ
นะครับ ก็จะได้ประจักษ์แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเอาล่ะทุกวันนี้ก็เนื่อง
แล้วก็ต่อเนื่องค่ะ
โอ้ดีมาก
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ 15 นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้วเราก็จะพบว่าหลังจาก 15 วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือ TNF alpha ลดลง 93% นะครับ Anti TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา 15 วันมันเหลืออยู่แค่ 7% เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า Apco Essence นะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ 15 วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ300 ml นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha interferon gamma interleukin 1 beta interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ลดลงทั้งนั้น เพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin 18 เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด Apco Essence เนี่ยนะครับ ไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป 15 วัน มันจะมีการลดลง 18% 17% 23% 45% และ 52% สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไป ในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา 50% ในวันที่ 15 นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเรา เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้ เพราะมีการเพิ่ม interleukin 18 ขึ้นมา จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ ก็คือไปใช้สาร interleukin 18 ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin 18 ด้วยการดื่ม Apco Essence ยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1154 หรือ 02 646 4800
ฉันมีความสุข
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าและก็เบาหวานนะครับสามารถรับคำปรึกษาได้ที่ศูนย์รับปรึกษาปัญหาโรคข้อเข่าและเบาหวานโดยนักวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับซึ่งจะมาให้คำตอบกับทุกท่านนะครับทุกวันจันทร์และวันพุธที่บริเวณชั้น 30 ของอาคาร AIA Capital Center ถนนรัชดาภิเษกครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามเราก่อนได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 026464800 หรือสายด่วน 1154 แล้วก็ที่เว็บไซต์ของเราครับ www.bim100.com ครับวันนี้รายการสุขและสวยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ